สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หลังจากเสริมหน้าอกมาประมาณ3สัปดาห์นะครับแนะนำตัวครับ
อ๋อชื่อต้าค่ะ
อ่า
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะเปิดร้านทำผมนะคะ
อ่า คุณต้าก็เหมือนเป็นช่างทำผมอะนะครับแล้วก็มีร้านของตัวเองเลยนะครับแล้วก็คือปกติก็เป็นคนชอบแต่งตัวนั่นแหละแต่ว่า
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ตอนนี้อายุ48แล้ว <laughs> ขอโทษแต่ว่าเราก็อยาก จะมาทำหน้าอกตอนอายุ40อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันทำไมถึงแบบคิดจะมาทำหน้าอกตอนช่วงนี้ครับ
ก็ มันเป็นจังหวะด้วยมั้งคะเพราะว่าก็เคยดูมาหลายที่แล้วก็เคยมีประสบการณ์แบบว่าเคยมีคนทำ10
อืม
ปีที่แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ไปเยี่ยมเขา แล้วทีนี้เขาบอกว่าเกิดถ้าเขาย้อนเวลาไปได้เขาจะไม่ทำหน้าอกเลย
พอมันเจ็บมันนอนติดเตียง
เพราะมันเจ็บมาก ใช่นอนแบบเป็นผักแบบอย่างแบบนอนอย่างนี้เลย
อ่า แต่จริงๆอ่ะเราก็แบบเราก็แบบเป็นคนที่แบบชอบแต่งตัว
ใช่ใช่ชอบแต่งตัว
อยากแต่งตัวแต่งตัวอยากจะแบบแต่งตัวสวยอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบเซ็กซี่ใส่บิกินี่ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะใช่มีความมั่นใจ ไม่ค่ะไม่ใช่แนวขนาดนั้นใช่
พอโจทย์มาตอนแรกก็คือต้องการความเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
คือโจทย์ที่สำคัญของ ตาก็คือว่าอยากได้หน้าอกที่สวยแต่ว่าเป็นธรรมชาติที่มันพอดีกับตัว
ใช่ค่ะใช่
ที่แบบแต่งตัวชุดต่างๆแล้วดูดีมาชุดสมัยเนี้ยมันก็แบบมันเป็นชุดเดรสบ้างเกาะอกเปิดร่องอกอย่างเงี้ยมัน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
บางทีเหมือนแต่งตัวยากใช่ไหมเรามีปัญหาเรื่องการแต่งตัวเป็นหลักเลย
ถูกต้องค่ะ มากมากค่ะ การแต่งตัวนี่เป็นปัญหากับคนที่ไม่มีหน้าอกมากเพราะว่าบางวันใช้เวลาแต่งตัวนี่นานมากใส่เสื้อเป็นตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นสิบสิบตัวจนมันรู้สึกว่าคือไม่ไหวแล้วนะมันแต่งยังไงมันก็เราไม่มั่นใจเลย
อืม อืม อ๋อแต่ใส่ตันใส่ฟองน้ำอะไรเงี้ยก็ไม่
มันไม่มีให้ดันเลยค่ะ
<laughs> เพราะว่าเดิมมีเนื้ออยู่นะ
มันน้อยมากนะคะ
ประมาณ 180 ซีซีก็คือประมาณครับเอเนาะ
อืมมัน
เดี๋ยวดูรูปเก่าก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วก็เติมอีกนิดเดียวแค่ประมาณสัก200กว่าซีซีก็เพียงพอแล้วก็แต่ว่าสมัยก่อนก็คิดเรื่องทำหน้าอกมานานแล้วเนาะคุณต้า
ใช่คิดมานานแล้วค่ะ
แต่ว่าก็ยังติดเรื่องว่าเจอคนทำแล้วสมัยก่อนเนาะเขาทำทางรักแร้อย่างเงี้ยนะครับมันเจ็บมาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่เจ็บมาก
คือสมัยนี้คนทำแผลข้างใต้แต่ว่าหมอที่เขาไม่ได้ยืดเนื้อหรือว่าใส่ซิลิโคนไส้ใหญ่เกินเกินไปอย่างเงี้ยมันก็เจ็บอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละสรุปคือเจ็บเนี่ยเดี๋ยวนี้มีเทคนิคในการทำให้มันดีขึ้นเนาะอย่างที่ Dreamclinicth เองก็เรียกว่าไม่มีเรื่องความเจ็บอย่างนี้อยู่แล้วเนาะถูกไหม
พูดกับใครยังไม่มีใครอยากจะเชื่อเพราะมันมีลูกค้ามาถามโทษนะคะมาจับมาดูแบบเจ็บไหมเขาคำแรกที่เขาถามบอกถ้าพูดแล้วจะหาว่าเวอร์ไม่เจ็บจริงๆก็มันไม่เจ็บจริงๆแล้วเราจะไปโกหกเพื่ออะไร
ก็ไม่เชื่อ เออไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้นแบบนอนติดเตียงอะไรอย่างนั้นนะ
ก็มันไม่เจ็บ ใช่ไม่ต้องพักฟื้นไม่ค่ะทำงานปกติหมายถึงว่าทำงานที่มันเบาๆอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
ก็เทคนิคที่สมัยใหม่เทคนิคที่ดีก็คือต้องเลือกหมอนั่นแหละนะ
ไม่ได้อะไร
เพราะฉะนั้นเราก็
ใช่
ตอนแรกก็คือกลัวเรื่องความเจ็บก็เลยไม่ได้ทำแล้วก็กลัวเรื่องอะไรความปลอดภัย
ความปลอดภัยใช่ค่ะ
อืม
เจ็บปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยอันนี้คือ
ปลอดภัยนี่อันดับแรกเลย
อันดับแรกเนาะ
ใช่
แล้วก็ สุดท้ายก็จะมาเจอที่ Dreamclinicth หลังจากที่ search หาข้อมูลมานานในเรื่องว่าที่ไหนจะไม่เจ็บแล้วที่ไหนจะปลอดภัยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วเราดูยังไงมาว่าทำไมต้อง Dreamclinicth นะส่งยังไงเราปลอดภัยยังไงของที่นี่ครับ
อ๋อที่นี่เหรอคะตอนแรกเลยก็ ดูจาก รีวิวอันดับแรกนะคะแล้วก็ที่คนรีวิวบอกว่าหนึ่งมันไม่เจ็บสองคุณหมอแบบเชี่ยวชาญอะไรเงี้ยคือฟังมาอย่างนั้นหมดเลย
อืม อืม
แล้วก็ ที่บอกอะค่ะแบบเหมือนกับแบบว่ามีคนที่รู้จักเป็นลูกค้า เป็นพยาบาลแล้วก็การันตีคุณหมอทั้งที่เขาก็ คือไม่เคยคุยกันก่อนเรื่องทำหน้าอกก็เลยคุยกับเขาโอ้คุณหมอเก่งไปทำเลยเขาพูดว่าอย่างนี้แล้วก็เฮ้ยจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบยิ่งคุณแบบเออปลอดภัยแน่นอน
เออเออ อืมเพราะว่าเลือกเป็นแพทย์เฉพาะทางแน่นอนเพราะเป็นพยาบาลเขาก็ต้องเลือกอยู่แล้วว่า
อ่าใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ต้องเลือกแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องคือหมอศัลยกรรมก็มีแบบทำหน้าอกหลายแนวเนาะบางคนชอบทำแบบพริตตี้ให้แบบ
อ่าค่ะ
ใหญ่ๆสูงๆบางคนก็ชอบแนวสูงๆให้เห็นแบบขอบเยอะๆร่องชัดๆซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่แนวเราเนาะเพราะฉะนั้น
ใช่ อ๋อใช่ใช่ มันไม่ใช่ไม่ใช่แนวเราใช่ใช่
เราก็จะแนวธรรมชาติซะด้วย
ใช่
ชอบแบบว่าต้องแบบเนียนไม่ค่อยไม่อยากให้คนแบบโหมาจ้องที่นมเรามากอย่างเงี้ย
อืมไม่ค่ะ
แค่แบบแต่งตัวสวยพอ
ใช่ใช่ค่ะ
อ้าวหมอก็เลยเลือกไซส์เป็น Motiva 285กับ250เนาะ
หกสิบห้า
265 65 285กับ265ก็คือมันต่างกันสองข้างเพื่อที่จะปรับให้มันเท่ากันเนาะก็มีเรื่องของหน้าอกที่มันไม่เท่ากัน มีความอกเอียงอกบุ๋มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็หมอก็จัด ยืดเนื้อแล้วก็ที่สำคัญคือมีใส่สายเดนด้วยนะครับตอนวันแรกๆซึ่ง
ใช่ใช่ค่ะใช่
มันก็จะเป็นทำให้มันลดบวมแล้วก็ไม่เจ็บนะครับก็คือสุดท้ายก็คือไม่เจ็บจริงๆเทคนิคที่ดีเนี่ยเราก็เลือกไซส์ที่มันพอดีตัวไม่เกินตัวก็จะได้หน้าอกที่สวยแล้วก็ปลอดภัยก็ไม่เจ็บนะครับ
อืม อืม
เทคนิคเราก็ดมยาสลบด้วยเนาะอันนี้ก็
ใช่ค่ะใช่
มีวิสัญญีแพทย์ก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็อันนี้ผ่านก็ยืนยันว่าผ่านมาช่วงแรกๆก็ไม่เจ็บแล้วตอนนี้มาตรวจวันนี้มาตรวจ3สัปดาห์
ค่ะ
ส่งดีมากเลยเข้าที่แล้วก็ความนิ่มดีเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมี feedback จากคนรอบข้างยังไงบ้างแล้วก็เราแต่งตัวเรา สามารถแต่งตัวได้ดีขึ้นอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงไปออกข้างนอกเยอะอะค่ะได้แต่งตัวแต่ว่ามี ลูกค้าที่เป็นลูกค้าแบบทำผมเนี่ยเขามาขอดูกันหมดแล้ว
อ่า
เขาจะเอ้ยมันนิ่มได้ยังไงเพิ่งจะทำเขาบอกมันนิ่มอย่างนี้เหรอ
อ่า ปกติมันต้องรอหลายเดือนสิอะไรเงี้ยใช่ไหมบวม
ต้อง กะว่าจะแบบว่าเออถ้าใครมาดูจะคิดตังค์แล้วนะคะตอนนี้ มันดูกันหลายคนแล้วค่ะคือเขามี plan ที่จะทำเขาอยากดูผลงานบอกเออรอก่อน
อ่า อ่า
เอออยากดูว่ามันเป็นยังไงมาเอาจากตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยบอก
อ่า ขนาดว่า2 สองสามอาทิตย์เองยังแบบว่าโอ้หายเร็วแล้วก็นิ่มแล้วหายตึงแล้วเนาะอืม
ใช่ใช่เขาบอกเขาก็ให้เขาจับเลยนะเออเพราะว่าสนิทใช่เขาแบบจับเขาบอกมันนิ่มอย่างนี้เลยเหรอทำไมมัน แค่แป๊บเดียวเองเออทุกคนก็งงเหมือนกัน
อืม อืมก็เทคนิคที่ดีแล้วก็การใส่สายระบายใส่เดนสัก2-3วันเนี่ยทำให้มันมี
เออ อ๋อ น่าจะมีส่วนนะคะ
อืมแล้วก็เราเราก็มีการติดตามเนาะนัดตรวจอั่นนี้เป็นครั้งที่สามที่สี่แล้ว
ใช ใช่นัด
คือนัดทุกอาทิตย์น่ะ
บ่อยมาก
<laughs> เพราะว่าจะได้เอาให้ชัวร์เนาะ
ดูแลเหมือนรู้สึกแบบมีคนดูแลใส่ใจอะไรแล้วเยอะมากๆเลยรู้สึกดีใจมากรู้สึกแบบขอบคุณที่นี่มากๆค่ะ
อ่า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  เพราะว่า ดีกว่าที่แบบตัดไหมเสร็จแล้วมาเจอกันอีกหนึ่งเดือนซึ่งบางทีอะมันไม่ทันถ้าบางคนอะมีปัญหาเช่นเออต้องยืดเนื้อเยอะมีน้ำคั่งมีปัญหามันอักเสบอะไรขึ้นมาเนี่ยพอมาเจอกันหนึ่งเดือนอ้าวบางทีมันก็แก้ไม่ทันแหละ
ใช่ใช่ อืม อืม อืม
ซึ่งความภาวะวิกฤตจริงๆมันอยู่ที่ประมาณสัก3-4สัปดาห์แรกอะนะหลังทำเพราะฉะนั้น
อื มค่ะ
การที่แบบได้ตรวจกันบ่อยๆในช่วงแรกมันก็จะทำให้เออหมออุ่นใจก็คนไข้ก็อุ่นใจด้วยว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออเรา จะไม่เกิดปัญหาแน่นอนเพราะว่าถ้ามันผ่าน เดือนหนึ่งเดือนแรกเนี่ยคือผ่านไปได้เนี่ยมันก็จะ ระยะยาวมันก็จะดีถ้าไม่มีปัญหาในช่วงเดือนแรกเนาะฉะนั้นถ้ามีอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถแก้ได้ก็จะแก้ให้ตั้งแต่แรกๆผลมันก็จะได้ผลระยะยาวที่ดีไม่มีพังผืดนมนิ่มแล้วก็สวยไปนานๆอย่างนี้นะครับ
อืม
อะก็วันนี้ก็ได้ประสบการณ์ดีๆขอขอบคุณคุณต้ามากนะครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ